せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ยอดดวงใจปีศาจ บทที่ 14ไม่ต้องรบกวนพวกเขาหรอก ดูอยู่ตรงนี้ก็พอ หลังจากปฏิเสธไปแล้ว นางก็ตั้งใจที่จะยืนอยู่เงียบๆตรงนั้น แต่ใครบางคนไม่ได้ให้โอกาสนั้น ก่อนพวกเขาจะออกเดินทาง คุณชายเจ้าสำราญอย่างกู่หนิงเทียนกลับตาดี หันมาเห็นหญิงสาวที่ยืนหลบมุมอยู่ด้านหนึ่ง เขาหยุดม้าแล้วตะโกนทักเสียงดังลั่น พี่สะใภ้ยินดีที่ได้พบ สิ้นเสียงนั้น ทั้งคนและม้าต่างหยุดการกระทำทุกสิ่ง แม้แต่หลี่เหวินหลงยังหันกลับมามอง ท่านมาส่งศิษย์พี่ออกไปทำงานเช่นนั้นหรือ เมื่อมีคนเห็นเช่นนี้แล้ว นางก็ไม่อาจซ่อนตัวได้อีกต่อไป หญิงสาวก้าวออกจากมุมนั้น เดินมาที่ลานด้านหน้า แล้วหยุดฝีเท้าตรงหน้าม้าของสามี ก่อนจะหันไปยิ้มทักทายคุณชายกู่ที่ด้านข้าง ข้าเพียงบังเอิญมาที่นี่เท่านั้น พวกท่านกำลังจะออกไปข้างนอกหรือ พวกเรากำลังจะไปทำงาน ถ้าไม่มีอะไรก็ถอยไป เหยาซูลี่ตะโกนแทรกขึ้น นางอดทนมาหลายวันที่จะไม่พบหญิงสาวผู้นี้ พอได้พบกันอีกครั้ง อารมณ์ไม่พอใจที่เก็บอยู่ข้างในก็ประทุออกมา นางขยับมาเข้าใกล้ม้าของศิษย์พี่ใหญ่ เมื่อกดสายตามองหญิงสาวที่ยืนอยู่ด้านล่าง ก็ราวกับนางได้รับชัยชนะแล้ว เย่เยี่ยเสียงไม่ได้ใส่ใจเหยาซูลี่ เพราะรู้ว่านางมักเป็นเช่นนี้เสมอ หญิงสาวกำลังให้ความสนใจแก่ม้า บางคนกล่าวว่าม้าไม่คุ้นเคยกับคนแปลกหน้า มันอาจจะสะบัดตัวไม่ยอมให้จับ แต่อาชาสีขาวของสามีนางตัวนี้มีลักษณะที่ดีเกินไป งดงาม ขนทั่วทั้งตัวเป็นเงามัน รูปร่างสูงใหญ่กำยำ นางจึงยื่นมือไปสัมผัสลำตัวของมันโดยไม่ได้ตั้งใจ เจ้าม้าซึ่งมักถือตัวและอนุญาตให้เพียงไม่กี่คนสัมผัสตัว กลับยืนนิ่งให้หญิงสาวลูบขนของมัน มีหลายคนแปลกใจตอนได้เห็นภาพนี้ แม้แต่ราชาปีศาจยังอดประหลาดใจไม่ได้ มองดูแววตาวาวระยับของนาง ก่อนจะเอ่ยถาม อยากขี่ม้าหรือไม่ จู่ๆคนบนหลังม้าตรงหน้าก็ถามขึ้นมา หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองเขา ตอบไปตามตรง แต่ข้าขี่ม้าไม่เป็น ข้า สรุปว่าเจ้าอยากขี่ม้า ประโยคยืดยาวของนาง เขากลับสรุปได้แค่นั้น ไม่ทันให้นางได้ยืนยันคำตอบ ราชาปีศาจก็หันไปสั่งคนของตนเอง หาเบาะรองนั่งกับเชือกมา ศิษย์พี่ใหญ่ พวกเรากำลังจะไปทำงานนะ เหยาซูลี่เอ่ยประท้วง วันนี้พวกเราจะไปสำรวจป่า ถ้าพาคนอื่นไปด้วยอาจจะไม่สะดวก นางไม่ต้องการให้ศิษย์พี่ใหญ่พาหญิงสาวผู้นี้ไปด้วย อีกทั้งดูเหมือนเขาจะต้องการให้อีกฝ่ายนั่งม้าตัวเดียวกับเขา นางจะทนได้อย่างไร ถ้าต้องเห็นภาพนั้นทว่าหลี่เหวินหลงไม่ได้สนใจคำประท้วง เขาเพียงเงียบและรอคอยคนนำสิ่งของที่สั่งมาให้ เมื่อได้รับชายหนุ่มก็เอาเบาะรองนั่งวางทับอานม้าด้านหน้าของเขา ใช้เชือกยึดเข้ากับอาน และดึงเพื่อทดสอบความแน่นหนา จากนั้นเขาจึงยื่นมือไปตรงหน้าภรรยาของตัวเอง เย่เย่เสียงส่ายหน้า หากพวกท่านไปทำงาน มันคงไม่ หญิงสาวพูดไม่ทันจบประโยค ราชาปีศาจดูเหมือนจะเป็นคนใจร้อน เขาโน้มตัวลงมา แล้วสอดมือช้อนเอวบางยกตัวนางจนลอยขึ้นมาทั้งตัว นางใช้มือปิดปาก พยายามไม่ร้องออกมา พอเขาวางตัวนางลง หญิงสาวก็ตกอยู่ภายใต้อ้อมแขนของเขา เจ้าม้าตกใจน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมากระทันหัน มันขยับตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย เย่เย่เสียงที่ไม่ทันได้ตั้งตัวผวาเข้าหาคนขี่ นางใช้สองมือกอดรอบคอของเขาเอาไว้ กลิ่นหอมอ่อนๆโชยมาปะทะจมูก หลี่เหวินหลงตัวแข็งทื่อ เดิมทีเขาแค่ต้องการสนิทสนมกับภรรยาของตัวเองให้มากขึ้น ดังนั้นเมื่อเห็นว่านางแสดงความสนใจเรื่องขี่ม้า เขาจึงเสนอตัว นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาใกล้ชิดกันขนาดนี้ มือและท่อนแขนนุ่มนิ่มโอบรอบคอของเขา โดยปกติเขามักไม่ชอบให้ใครสัมผัสตัว แต่วันนี้กลับพบว่าการได้รับสัมผัสจากภรรยาของตัวเอง เป็นเรื่องน่าสนใจ ดวงตาสีแดงที่เหมือนจะเมินเฉยหลุบมองเล็กน้อย ตรงนี้เขาสามารถมองเห็นขนตายาวและงอน ผิวหน้าละเอียดอ่อน แก้มออกสีแดงระเรื่อ เพราะความตื่นเต้น ริมฝีปากแดงราวกับผลไม้ป่าดูอวบอิ่ม มีความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้เกิดขึ้นภายในอกของเขา ความร้อนวูบวาบแล่นจากหัวใจไปทั่วร่างกาย แม้ชายหนุ่มเป็นผู้ฝึกยุทธ ทว่าไม่อาจหยุดหัวใจที่เต้นรุนแรงได้ เหยาซูลี่จะทนเห็นพวกเขาใกล้ชิดกันขนาดนี้ได้อย่างไร หญิงสาวต้องการออกมาท้วง แต่กู่หนิงเทียนที่ไม่รู้ว่ามาอยู่ข้างนางตั้งแต่เมื่อไหร่ฉุดแขนของนางเอาไว้ พอสักที อย่างไรเขาก็เป็นสามีภรรยากันแล้ว หญิงสาวสะบัดแขนศิษย์พี่รองทิ้ง แล้วควบม้าตรงไปข้างหน้า ไม่ได้หันกลับมามองอีก กู่หนิงเทียนส่ายหน้า เขาไม่รู้ว่าควรจะจัดการอย่างไรดีแล้ว หลายวันก่อนนางมาร้องไห้เล่าให้เขาฟัง ว่าถูกศิษย์พี่ใหญ่ต่อว่าเพราะเย่เยี่ยเซียง เขาจะช่วยอะไรนางได้ อยากจะซ้ำเติมใจแทบขาดทว่าก็ต้องอดกลั้นไว้ ให้นางเห็นภาพเหล่านี้มากขึ้นก็ดี อาจจะตัดใจได้เองในที่สุด ชายหนุ่มควบม้าตามศิษย์น้องไป ตอนนั้นเองที่เย่เยี่ยเซียงได้สติ ใบหน้าแดงระเรื่อ เมื่อพบว่าตัวเองอยู่ในท่าที่ล่อแหลม แม้นางจะปล่อยมือจากคอของชายหนุ่มแล้ว แต่ก็ยังต้องหาที่ยึดไว้ไม่ให้ตก ไม่เคยขี่ม้ามาก่อนเลยใช่หรือไม่ เจ้าค่ะ หญิงสาวตอบ ขณะก้มหน้าซ่อนแก้มที่แดงเพราะความอับอายเอาไว้ ถ้าเช่นนั้นก็จับข้าเอาไว้ นอกจากจะยอมให้นางจับเสื้อแล้ว หลี่เหวินหลงยังใช้สองแขนแข็งแกร่ง ราวกับกำแพงโอบรอบร่างของภรรยาเอาไว้ ภายใต้วงแขนนี้ เขาจะไม่ยอมให้นางตกลงไป เย่เยี่ยเซียงพยายามหาที่ทางของตัวเอง ด้วยการจับเสื้อของเขาเอาไว้แน่น ลำตัวแนบไปกับร่างของเขา ริมฝีปากที่มักจะเม้มแน่นสนิทของราชาปีศาจโค้งขึ้นเล็กน้อย เขาเคาะเท้าให้สัญญาณม้าออกเดินทาง ครั้งนี้ม้าค่อยๆออกเดินอย่างเชื่องช้า ไม่ได้ควบทะยานอย่างที่เคยเป็นทุกครั้ง ผู้ติดตามด้านหลังแปลกใจ แต่พวกเขามีหน้าที่แค่ติดตามเท่านั้น จึงไม่มีใครกล้าเอ่ยทักท้วง เสี่ยวฉีกับเสี่ยวไฉมองตามด้วยรอยยิ้ม พวกนางไปรับม้าออกจากคอกหนึ่งตัว สองพี่น้องขี่ม้าตัวเดียวกัน จากนั้นก็ควบตามขบวนของราชาปีศาจออกไป เย่เยี่ยเสียงที่ตกใจในคราวแรก ตอนนี้กลับพบว่าทัศนียภาพโดยรอบแตกต่างจากที่นางเคยเห็นมา ช่างไม่เหมือนกับที่นางเห็นในรถม้า มันสูงกว่าและอิสระมากกว่า สายลมอ่อนๆปะทะทุกส่วนของร่างกาย เมื่อม้าค่อยๆเปลี่ยนไปสู่ความเร็วมากขึ้นทีละนิด ทิวทัศน์สองข้างทางก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย เมื่อออกจากตัวเมืองที่มีผู้คนพลุกพล่าน กลิ่นหอมของแสงแดดและกลิ่นหญ้า ทุกอย่างคือสิ่งแปลกใหม่สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่แต่ในวังหลวงเช่นนาง ช่วงเวลาอิสระราวกับว่านางได้โบยบินไปข้างหน้านั้นหายาก มือที่จับชายเสื้อของหลี่เหวินหลงกำแน่น ชายหนุ่มก้มลงมองภรรยาของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้หรือหลังจากที่แต่งงาน หญิงสาวผู้นี้ระมัดระวังตัวอยู่เสมอ ในที่สุดวันนี้เขาก็ได้เห็นใบหน้าและแววตาเหมือนกับเด็กที่ได้พบของเล่นชิ้นใหม่ของนาง แม้ตอนแรกเขาจะชวนนางมาโดยไม่ตั้งใจ แต่เวลานี้เขารู้สึกดีที่ได้ทำเช่นนี้ เพราะครั้งนี้มีผู้โดยสารมาด้วย ม้าของเขาจึงไม่ได้วิ่งด้วยความเร็วมากนัก มันเหยาะย่างไปตามทางด้วยความเร็วต่ำกว่าปกติมาก กว่าที่ราชาปีศาจจะมาถึงชายป่าที่ต้องการสำรวจ ก็ใช้เวลาพอสมควร กูหนิงเทียนกับเหยาซูลี่ที่มาถึงก่อนหน้านี้สักพักหนึ่ง หยุดม้ารอพวกเขาที่ชายป่า แน่นอนว่าใบหน้าของคุณหนูเหยางองำมาเป็นตัวภาระ พวกเราควรจะได้เข้าไปในป่าแล้ว หากว่านางไม่ขอมาด้วย ถ้าเจ้ารีบนักก็ไปก่อน กูหนิงเทียนเอ่ยขึ้น เขาเริ่มรำคาญเสียงบ่นพึมพำของนางเต็มที ศิษย์พี่ใหญ่ไม่รีบ ข้าก็ไม่รีบ ใครรีบให้เข้าป่าไปก่อนได้เลย ข้าเป็นศิษย์น้องของท่านนะ หรือว่าท่านก็หลงเสน่ห์นางจิ้งจอกนี่อีกคน เสียงด่าดังขึ้น ทว่าชายหนุ่มกลับเพิกเฉย เขามองภาพศิษย์พี่ใหญ่ ผู้ที่มักมีอารมณ์ไม่ต่างจากก้อนหินหรือตอไม้ กำลังควบม้าอย่างระมัดระวัง และคอยก้มมองหญิงสาวที่นั่งอยู่ตรงหน้าเสมอ ในฐานะคนที่รู้จักกันมานาน เขารู้ดีว่าเย่เยี่ยเซียงมีอิทธิพลต่อจิตใจของศิษย์พี่ใหญ่มากกว่าที่เขาเคยคิด เดิมทีเขานึกว่าเป็นเพราะความงามที่น่าจับตาของนาง ดึงหัวใจศิษย์พี่ใหญ่ให้เข้าสู่วัยหนุ่มฉกรรจ์ แต่ถ้าศิษย์พี่ใหญ่หลงรักใครแค่เพียงรูปโฉม เหยาซูลี่ก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่แย่ เขาจะไม่มองข้ามนางอย่างที่เป็นทุกวันนี้ เช่นนั้นหมายความว่าพี่สะใภ้ของเขามีลักษณะอื่นที่พิเศษ อะไรที่มันไม่ใช่ของเจ้า ก็อย่าพยายามฝืนเลย ถ้าศิษย์พี่รองไม่ช่วยข้าก็อย่าขัดขวางแล้วกัน เหยาซูลี่ดื้อด้าน กูหนิงเทียนถอนหายใจ เขาหมดปัญญากับศิษย์น้องคนนี้จริงๆ อย่าไปไกลเกินไปล่ะ การสำรวจป่าในครั้งนี้ เดิมเพราะมีรายงานเกี่ยวกับการปรากฏตัวของสัตว์ป่าที่เป็นอันตราย ผู้คนส่วนหนึ่งของวังหวนเสียหาเลี้ยงชีพ ด้วยการล่าสัตว์ ขายเนื้อและขนสัตว์ แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะสามารถต่อสู้กับสัตว์ป่าหลายประเภทได้ แต่สัตว์บางประเภทก็จำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในการกำจัด นอกจากนี้ยังเป็นการสำรวจเพื่อหาสาเหตุที่สัตว์ป่าเหล่านั้นอพยพออกจากถิ่นที่อยู่เดิมของมัน ขยับเข้ามาใกล้เขตเมือง วันนี้หลี่เหวินหลงจึงนำผู้ติดตามออกมาสำรวจแนวป่า รีบออกสำรวจกันเถอะ เหยาซูลี่ขี่ม้ากลับมาหาหลี่เหวินหลง นางจ้องมองหญิงสาวในอ้อมแขนศิษย์พี่ใหญ่ด้วยสายตาไม่เป็นมิตรนัก การเข้าป่าไม่ใช่การเดินเล่น ถ้าเราเจอสัตว์ที่อันตรายอาจจะเกิดการต่อสู้ ดังนั้นใครที่ต่อสู้ไม่ได้ แม้แต่ขี่ม้าก็ยังไม่เป็นไม่ควรเข้าไป เจตนาบอกชัดว่าพุ่งเป้ามาที่เย่เยี่ยเซียง หลี่เหวินหลงขมวดคิ้วทันทีที่ฟัง แค่คนคนเดียว พวกเจ้ามีตั้งมากมาย ไม่มีปัญญาปกป้องเช่นนั้นหรือ น้ำเสียงทรงอำนาจดังขึ้น พร้อมกับกวาดตามองบรรดาผู้ติดตามทั้งหลาย รวมไปถึงศิษย์น้องทั้งสองคน หากคนเพียงคนเดียว พวกเจ้ายังไม่สามารถปกป้องได้ ข้าจะได้พิจารณาการฝึกเพิ่มเติมสำหรับพวกเจ้า ลำพังกู่หนิงเทียนกับเหยาซูลี่คงไม่เท่าไร แต่ผู้ติดตามไม่คิดเช่นนั้น ใครบางคนในกลุ่มนี้มีชนักติดหลัง เรื่องการฝึกพิเศษ 14 วันคราวก่อนอยู่ หากต้องเพิ่มการฝึกนอกรอบอีก พวกเขาอาจไม่สามารถเอาชีวิตรอดไปได้จริงๆ ดังนั้นคำพูดของคุณหนูเหยาจึงไม่มีใครกล้าออกปากเห็นด้วย เพียงคนเดียวที่รู้สึกเห็นด้วยกับเหยาซูลี่ กลับเป็นหญิงสาวที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นภาระ เย่เยี่ยเซียงไม่ใช่คนสิ้นคิด นางถูกสอนให้พิจารณาและรู้ขอบเขตของตัวเองเสมอ เมื่อพูดถึงการเข้าป่าครั้งนี้แล้ว นางเห็นด้วยว่าการพานางเข้าไปจะกลายเป็นภาระของพวกเขามากกว่า แม้คนเหล่านี้จะเก่งกาจแค่ไหน การปกป้องนางอาจเหมือนกับขนมหวานชิ้นหนึ่ง แต่ภาระก็คือภาระ ใครจะรู้ว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น และการปกป้องนางจะทำให้พวกเขาได้รับอันตรายได้ หญิงสาวขยับตัวเงยหน้ามองสามี แม้ตอนนี้ก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าเขางดงามมากจริงๆ นางพยายามดึงสติตัวเองกลับมา แล้วเอ่ยบอกเขาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ข้าเห็นด้วยนะเจ้าคะ ให้ข้าไปด้วย รังแต่จะทำให้งานล่าช้ามากกว่า สีหน้าของคนฟังมืดครึ้มทันที แรงกดดันมหาศาลแผ่ออกมารอบตัว อีกทั้งน้ำเสียงที่พูดยังเยือกเย็น ไม่เชื่อใจข้า เย่เย่เสียงรีบส่ายหน้า ไม่ใช่เจ้าค่ะ เพียงแต่ข้าคิดว่าแม้พวกท่านสามารถปกป้องข้าได้ แต่ถึงอย่างไร ข้าก็จะทำให้การเดินทางช้าลง ตอนนี้ไม่เช้าแล้ว ถ้ายิ่งล่าช้า พวกท่านอาจไม่ได้กินมื้อกลางวัน หญิงสาวใช้ข้ออ้างที่ฟังดูนุ่มนวลที่สุด คนที่ดูเหมือนจะเชื่อมั่นในตัวเองสูงเช่นหลี่เหวินหลง อาจไม่ยอมรับเหตุผลด้านความปลอดภัย นางใช้มือลูบที่แขนของเขา ราวกับปลอบโยนเด็กที่กำลังอารมณ์เสีย ไม่สนใจรังสีอำมหิตที่แผ่ออกมา ข้าเองก็ไม่คุ้นเคยกับป่า ให้รออยู่ที่ทุ่งหญ้าด้านนอกน่าจะดีกว่า ข้าสามารถชมทิวทัศน์พวกนี้ได้ มากกว่าชื่นชมต้นไม้ในป่านะเจ้าคะ หญิงสาวอีกคนในขบวนยิ้มเหยาะ มองด้วยสายตาเหยียดหยามและดูถูก หญิงสาวผู้นี้ไม่รู้อะไรเลย งานประเภทนี้สามารถกำหนดเวลาได้ที่ไหน แนวป่ากว้างใหญ่ บางทีเวลาแค่ครึ่งวันอาจไม่พอด้วยซ้ำ พวกเขาทุกคนล้วนเป็นผู้ฝึกยุทธ ไม่กินข้าวหนึ่งหรือสองมื้อไม่ใช่เรื่องใหญ่ เมื่อเตรียมตัวมาที่นี่ พวกเขาไม่มีใครคิดว่าจะได้กินมื้อกลางวัน นางเห็นใครพกเสบียงมาหรือไม่ ถึงกล้าพูดเช่นนั้น ขณะที่นางกำลังจะเอ่ยปากพูดเหน็บแนม มือใหญ่โตของศิษย์พี่รองก็ปิดปากนางเอาไว้ เขายิ้มประจบศิษย์พี่ใหญ่ ข้าเห็นด้วยกับพี่สะใภ้นะศิษย์พี่ใหญ่ ท่านคิดเอาเถิดว่าในป่านี้มีอะไรดี ต้นไม้ก็เหมือนกันไปหมด แล้วยังมีสัตว์น้อยใหญ่อีกมากมาย พวกที่อันตรายก็มี อย่างเช่นงูตะขาบหรือแมลง หาอะไรที่น่าดูแทบไม่มี สู้ให้พี่สะใภ้นั่งชมทิวทัศน์ด้านนอก จะเจริญหูเจริญตามากกว่า ราชาปีศาจรู้สึกลังเลเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยถามคนในอ้อมแขนอีกครั้งหนึ่ง แน่ใจว่าเจ้าไม่ต้องการเข้าป่า หญิงสาวยิ้มพลางส่ายหน้า ไม่เจ้าค่ะ ข้าจะรอพวกท่านอยู่ด้านนอก ก็ได้ เขายอมรับในที่สุด ผู้ติดตามกล่าวขอบคุณนายหญิงในใจ นอกจากสาวใช้ที่ติดตามมาแล้ว พวกเจ้าหนึ่งคนรออยู่ข้างนอก เพื่อคุ้มครองนายหญิง ทหารนายหนึ่งขันอาสา พวกเขาจึงพากันไปที่ร่มไม้ใหญ่ไม่ห่างจากป่ามากนัก แต่ก็อยู่ในสถานที่โล่ง และไม่ใช่ทางเดินของสัตว์ป่า หลี่เหวินหลงอุ้มภรรยาลงจากม้า จากนั้นก็ขึ้นม้าแล้วหันสั่งกำชับ ให้สาวใช้และทหารนายนั้นคอยดูแลนายหญิงให้ดีที่สุด คนสุดท้ายที่เขาพูดด้วยก็คือเย่เยี่ยเซียง ทำตัวดีๆ รอข้าอยู่ที่นี่ ข้าจะออกมากินมื้อกลางวันกับเจ้า คนที่เหลือแทบไม่เชื่อหู คนที่มีจิตใจดั่งหินผาเช่นราชาปีศาจให้สัญญาแก่ใครสักคนเช่นนี้ หากไปเล่าให้คนอื่นฟัง คงไม่มีใครเชื่อพวกเขาแน่นอน แม้แต่เหยาซูลี่ก็ไม่เคยได้รับการปฏิบัติด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเช่นนี้มาก่อน นางริษยาจนแทบจะกระอักเลือดตายอยู่แล้ว เย่เยี่ยเสียงรู้สึกว่าวันนี้ราชาปีศาจประพฤติตัวกับนางค่อนข้างดี อย่างน้อยที่สุดเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกรังเกียจนางเท่ากับที่เคย ในฐานะผู้ที่ต้องมาอยู่อย่างโดดเดี่ยวในสถานที่ห่างไกล และในฐานะภรรยา การมีชีวิตแต่งงานที่ราบรื่นเป็นความปรารถนาสูงสุด เมื่อได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ หญิงสาวก็ยิ้มเต็มใบหน้า ข้าจะรอท่าน ระวังตัวด้วยนะเจ้าคะ หลี่เหวินหลงที่นั่งอยู่บนหลังม้า มองรอยยิ้มเต็มใบหน้าของนางด้วยสายตาพร่ามัว หูได้ยินเสียงพูดประโยคที่ไม่คุ้นเคย ทว่าหัวใจกลับอบอุ่น เป็นความรู้สึกเช่นเดียวกับที่พวกผู้ชายรู้สึก ยามที่ภรรยาของพวกเขามาร่ำลา ตอนเข้ารับการฝึกพิเศษหรือไม่ หัวใจที่อบอุ่น แต่ก็รู้สึกจักกะจี้ ในความคิดวูบหนึ่งของเขา มีแรงปรารถนาอันกล้าแกร่ง คือต้องกลับมาหานางให้ได้ วันนี้ต้องได้กินมื้อกลางวันกับนาง ราชาปีศาจหันกลับมาสั่งคนติดตาม ก่อนจะควบม้าทะยานออกไป รีบเร็วเข้า ข้าไม่มีเวลาทั้งวันหรอกนะ เย่เยี่ยเสียงมองส่งพวกเขาเข้าป่าจนลับสายตา จากนั้นก็เดินมาหย่อนตัวนั่งลงบนพื้นหญ้า เนื่องจากวันนี้เป็นการเดินทางมาแบบกระทันหัน ไม่ทันได้เตรียมตัว พวกนางจึงไม่มีอะไรติดตัวมาเลยทว่าหญิงสาวไม่ได้สนใจ นางแค่อยากนั่งลงบนพื้นหญ้า สัมผัสกับสิ่งที่นางไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน สายลมที่พัดผ่านช่วยให้รับรู้ได้ถึงอิสระ กลิ่นของหญ้า ดิน และความชื้นจากป่า ให้ความรู้สึกแตกต่างจากตอนที่นางอยู่ในเมือง ที่ผ่านมานางอิจฉาน้องสาวมาโดยตลอด ที่สามารถไปไหนมาไหนก็ได้ เที่ยวตะลอนไปทั่วทุกดินแดน สัมผัสกับอิสระ เรียนรู้เรื่องราวแปลกใหม่ในดินแดนต่างๆ สาวใช้สองคนนั่งลงด้านหลัง คอยมองนายหญิงตลอดเวลา ขณะที่ทหารที่อาสายืนเฝ้าห่างออกไปไม่ไกล สายตาคอยจับจ้องรักษาความปลอดภัยเช่นเดียวกัน นายหญิงต้องการสิ่งใดหรือไม่เจ้าคะ บ่าวจะไปหามาให้ สาวใช้เสนอตัว คนเป็นนายหญิงส่ายหน้า ข้าแค่อยากนั่งอยู่ตรงนี้เงียบๆ สาวใช้จึงถอยหลังออกไป ปล่อยให้นายหญิงได้มีเวลาส่วนตัวอย่างที่นางต้องการ เพียงแค่นั่งอยู่ตรงนั้น ฟังเสียงของสายลม เท่านี้ก็สามารถปลดเปลื้องหัวใจที่หนักอึ้งของนางได้แล้ว หญิงสาวจึงมีความสุขอย่างมาก มากเสียจนไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน เสียงร้องของม้าปลุกแย่เยี่ยเสียงให้เงยหน้าขึ้นมองเบื้องหน้า ม้าตัวใหญ่กำลังเล็มหญ้าอยู่ไม่ห่างจากนางมากนัก ท่วงท่าของอาชาตัวนี้ไม่เลว มันไม่ใช่ม้าอ้วน และไม่ได้ผอมจนไม่สามารถแบกน้ำหนักของคนได้ นางจำได้ว่าเจ้าม้าตัวนี้สามารถแบกน้ำหนักของเสี่ยวฉีกับเสี่ยวไฉบนตัวของมันได้ ทำไมพวกเจ้าไม่สอนข้าขี่ม้าล่ะ แย่เยี่ยเสียงเสนอแผนการ นางคิดว่าจำเป็นที่จะต้องมีทักษะนี้ในการอาศัยอยู่ที่นี่ ถ้าเกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยนางก็เอาตัวรอดได้ โดยไม่เป็นภาระคนอื่น ในอนาคตนางอาจจะขอให้ใครสักคนสอนวรยุทธ์แบบง่ายๆให้ ที่จริงนางต้องการเรียนวรยุทธ์มาตั้งแต่เด็ก นางปรารถนาที่จะฝึกกับบิดาและพี่ชาย เช่นเย่หลิงเซียว พวกเขาสนิทสนมกันมากตอนที่ฝึกด้วยกัน แต่นางไม่สามารถทำได้ เพราะการฝึกอาจทำให้เกิดบาดแผล นอกจากนี้นางยังต้องเข้าไปฝึกในวังทุกวัน นางไม่มีเวลามากพอที่จะทำเช่นนั้น
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ